มีเพื่อนๆพี่ๆยังสงสัยเกี่ยวกับวิธีการทำนา แบบเอากำไรคูณ 2 ในขั้นตอนของการตัดตอข้าวว่า เราจะมีวิธีการกำจัดฟางอย่างไรตอนที่เราเกี่ยวข้าวไปแล้ว เพื่อที่เราจะทำข้าวตอนะเพื่อนๆ ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า วิธีที่หนึ่งเราก็คือตอนที่เราจ้างรถเกี่ยวข้าวนะครับ เราหารถเกี่ยวข้าวที่มีตัวกระจายฟางอยู่ด้านหลัง ปกติรถเกี่ยวข้าวเขาจะเป่าฟางออกมาแล้วมันจะมารวมกันอยู่ตรงตอข้าวอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ารถเกี่ยวข้าวเจ้าไหนที่มีตัวกระจายฟาง มันจะกระจายฟางแบบไปทั่วแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ มันก็จะทำให้รถตัดตอที่เราจ้างมานะครับ ตัดได้ง่าย เขาก็จะวิ่งตัดไปเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราหารถเกี่ยวข้าวที่ไม่มีตัวกระจายฟาง เราก็ต้องหาคนที่เขารับอัดฟางก้อนนะครับ เพื่อนๆ เขาก็จะมาอัดฟางให้เรา และเขาก็จะเอาฟางไปโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย วิธีที่2นี่ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ เพื่อนๆ ส่วนวิธีที่3เราอาจจะทำเองหรือซื้อเขามาก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ลักษณะจะคล้ายๆขุบที่ติดอยู่ด้านหลังรถไถเดินตามนะครับ เพื่อนๆ ลักษณะจะเป็นลูกล้อรถยนต์หรือรถ10 ล้อนะเพื่อนๆ เขาก็จะติดกับรถไถเดินตามแล้วก็วิ่งเหยียบไปแบบนี้ครับเนี่ย เหยียบให้มันลาบไปปุ๊บ แล้วต้นข้าวกข 79เนี่ยจะหัก พอหักแล้วปุ๊บข้าวก็จะแตกกอแทงหน่อขึ้นมา วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับ แต่ว่าผมเคยเอากระดานติดกับรถไถเดินตาม แล้วก็ลองวิ่งลูดไปดูนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองกดคลิปโปรไฟล์ของผมแล้วกดเลือกลงไปที่คลิปด้านล่าง ผมจะทำคลิปไว้อยู่ตอนนั้น พอลูดไปแล้วปุ๊บ ต้นข้าวกข 79เนี่ย เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย คือกข 79เนี่ยเป็นต้นที่แข็งมากนะครับ เวลาเหยียบไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยราบ หรืออาจจะต้องเป็นใช้ล้อพวกล้อรถ10 ล้อก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ มันจะน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า แรงกดมันถึงจะดี ส่วนวิธีที่3สุดท้ายเลยคือผมไม่อยากจะแนะนำนะ แต่ก็ถ้าเราทำช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันน่าจะได้อยู่ ก็คือขั้นตอนการเผาฟาง ถ้าเราหารถเกี่ยวข้าวกระจายฟางไม่ได้ รถอัดฟางไม่ได้ ก็ต้องวิธีที่3นะครับ คือต้องเผาฟาง แต่เราเกี่ยวช่วงเดือนตุลาคง ตอนนั้นคงไม่มีใครห้ามเผาแล้วครับ ก็เป็นแนวทางการทำนา หารายได้แบบคูณ 2 ตอนนี้เรายังมีเวลาเตรียมตัวครับเพื่อนๆ สู้ๆครับ วิถีชาวนา